โคตรชั่วเลย มันหาเรื่องชัดๆ พอสอบถามว่าจะตรวจสอบถึงเมื่อไหร่ มันก็บอกไม่ได้
เพื่อนผมที่ทำงานอยู่นั้นบอกว่ามีคนไปร้องเรียนครับ ท่าทางจะเส้นใหญ่ด้วย เขารีบกดดันให้ดำเนินการ
นี่
โอ้โห ดูเครียดขนาดนั้นเลยเหรอมึงอ่ะ ดี มึงจะได้รู้ว่าเวลาทำคนอื่นเขาเครียดอ่ะมันรู้สึกยังไง
มึงใช่ไหม
กูชัดขนาดนั้นเลยเหรอมึงอย่าคิดว่ามึงทำได้คนเดียวนะไอ้ส้นตีน
มึงก็ดีแต่ใช้บารมีพ่อมึงแหละ
เอาก็พ่อกูใหญ่ไงแล้วพ่อกูก็รักกูด้วยไม่เหมือนมึงอ่ะเป็นพ่อภาษาส้นตีนอะไรอ่ะไปหลอกใช้ลูกถึงขนาดส่งไปเป็นแฟนกับอีน้ำเหรอเสียใจด้วยนะไอ้หนูมึงเปลี่ยนพ่อไม่ทันแล้วแล้วมึงเลิกยุ่งกับกูเลิกยุ่งกับครอบครัวกู ไม่งั้นกูไม่หยุดแค่นี้แน่ ส้นตีน
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.